สวัสดีครับ PIK PIKChannel ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Black Clover Mobile ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมที่ผมใช้ในการผ่านหอชั้นสุดท้ายนะครับ นั่นคือชั้นที่ร้อยนั่นเองนะครับ จะมีหน้าตารูปแบบทีมแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม และนี่ก็เป็นหน้าตาทีมนะครับที่ผมใช้ผ่านนะครับโถงภาพลวงตาหรือหอคอยชั้นสุดท้ายชั้นที่ร้อยนั่นเองนะครับ ตัวแรกจะประกอบไปด้วยนะครับจูเลียสนะครับ ตัวที่สองแมกนานะครับ ตัวที่สามโลตัสและตัวสุดท้ายมาร์ทนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปหอคอย แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะครับ ว่าชั้นที่ร้อยเนี่ยก็ต้องแปะไฟเผาเหมือนกันนะครับ ถึงจะสามารถทำ damage กับตัวบอสได้ แต่ชั้นที่ร้อยเนี่ยมันดีหน่อยตรงที่ลูกน้องทั้งสองตัวเนี่ย มันไม่ต้องแปะไฟเผาเราก็สามารถฆ่ามันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สวมใส่ของแต่ละตัวดีกว่าว่าแต่ละตัวใส่อะไรบ้างนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์นะครับ ตัวแรกก็ damage หลักของเรานะครับจูเลียสนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซต damage เวทนะครับ ก็จะมีพลัง เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่ สามหมื่น นะครับ Attack อยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ crit rate หกสิบแปด นะครับ crit dam แปดสิบสาม นะพรสวรรค์นะครับ ก็จะใช้เป็นตี crit damage นะครับ สิบ นะครับ แล้วก็ตีบอสแรงขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงกลางก็ใส่เป็น crit dam นะครับ ใครไม่มีก็ใส่เป็นโจมตีกับแอคโจมตีเวทนะครับ ส่วนป้องกันนะครับ ก็จะใส่เป็นป้องกัน ยี่สิบ นะครับ กับ stack ป้องกันและต้านคีนะครับ สนับสนุนนะครับจูเลียสขาดไม่ได้จริงๆนะครับลดมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown หนึ่ง turn นะครับ ของ skill สองนะ แล้วก็เจาะเกราะนะครับแม่นยำนะ อันนี้จะเพิ่ม damage ได้อีกนิดนึงนะครับ ตัวต่อมานะครับมาร์ทนะครับ ตัว tanker ของเรานะครับก็จะใช้เป็นเซตป้องกันหมดเลยนะครับ
弱い者は排除する。それだけだ。
จะมีเป็น damage ดาวหนึ่งอันนะครับเอ้ยไม่ใช่ damage ดาว เป็นเซตโจมตีนะครับ magic หนึ่งอันนะครับ เพื่อให้ได้เป็นเซตป้องกันดาวหนึ่งเซตนะครับ จะได้ป้องกันเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวโลตัสนะครับ ก็จะใช้เป็นเซตของเหลือ
おじさんも娘が三人いてね。
damage เวทเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี damage อยู่ที่ Attack ห้าพัน นะครับ แล้วก็ Magic Attack สองพันสี่ร้อย นะครับ crit rate สี่สิบเอ็ด crit dam ห้าสิบเอ็ด นะครับพรสวรรค์นะครับของทั้งตัวโลตัสและมาร์ทเลยนะ จะเน้นไปที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือไม่ต้องเน้น Attack นะครับ มันช่วยทำ damage ได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นป้องกัน ยี่สิบ นะครับ เพื่อให้ยืนแจก buff แจก debuff ได้นานที่สุดนะครับ แล้วก็ stack ป้องกันกับต้านคีนะครับ สนับสนุนนะครับ ให้เน้นไปที่ cooldown นะครับ skill สองเหมือนกันนะ เพื่อยืดระยะเวลาของ debuff บนหัวบอสนะครับ แต่ถ้าใครมีการ์ดประจำตัวของตัวโลตัสด้วยเนี่ย ก็จะได้เป็น buff มุ่งโจมตีมาด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ให้เลือกเป็นต้านความเสียหายนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ตัวมาร์ทก็ใช้เหมือนเหมือนกันนี่เลยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ อยู่ไหนเนี่ย อ่า นี่แมกนานะครับ แมกนาผมก็จะใช้เป็นเซตโจมตีกายภาพนะครับ เพราะว่าตัวโจมตีกายภาพของแมกนาเนี่ยมันนำเนาะ ผมก็จะใส่เป็นเซตโจมตีกายภาพไว้เพื่อให้ตัวแมกนามี damage นิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบแปะไฟเผาไปอย่างเดียวนะครับ ช่วยทำ damage นิดนึงก็ยังดีนะครับ ส่วนพรสวรรค์ไม่ได้เปิดนะครับสำหรับแมกนานะ แค่ปั้นเอามาไว้เพื่อใช้ผ่านแค่นั้นเลยนะครับ อ่ะเราก็ดูเซต item ทั้งหมดไปแล้วนะครับ โดยเอ่อขอย้ำนะครับ โดยเฉพาะจูเลียสต้องมีการ์ดประจำตัวนะครับ ส่วนโลตัสเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะติด buff มุ่งโจมตีนะครับทำให้เราทำ damage ได้รุนแรงขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีวิธีเล่นในชั้นที่ร้อยยังไงนะครับ ชั้นสุดท้ายนี่นะครับ ไปกันเลยครับผม เริ่มมาถึงนะครับ บอสจะเปิดเราก่อนหนึ่งทีนะ โอ้บายมาร์ทรับตีนไปนะครับ แล้วเราก็ใช้ skill ulti ของตัวโลตัสไปเลยนะครับ แปะหมดสภาพนะครับ แล้วก็ลดความเร็วนะ เนี่ยบอสจะเด้งเลยแค่ตัวเดียวนะครับ ลูกน้องไม่เด้งนะ แล้วก็เอา ulti นะครับของตัวจูเลียสยัดตัวลูกน้องที่เป็นสีแดงไปเลยนะครับ เพราะเราชนะทางนะครับ เคลียร์ลูกน้องให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาโฟกัสฆ่าบอสนะครับ ตัวแม็กนานะครับ โฟกัสต่อยบอสไปเลยนะ เพื่อแปะสถานะไฟเผานะครับ เนี่ยลูกน้องมันจะน่ารำคาญตรงฮิวด้วยเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็ใช้ skill ผสานของตัวมาร์ทไปนะครับ เพื่อลุ้นยั่วยุและลดความเร็วนะครับ อ่าเนี่ยเรายั่วยุบอสได้กับตัวสีแดงได้นะครับ บอสจะสวนมาหนึ่งทีนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่อะไรเลยให้ไอตัวแม็กนานะครับ ตายไปแล้วนะ อันนี้เราใส่ไว้นะครับ เลยไม่เป็นไรนะ อ่ะทีนี้เกรดบอสยังไม่เยอะนะครับ เราตีลูกน้องไปก่อน แม็กนาต่อยบอสไปครับ ส่วนตัวนี้ก็ stun นะครับ เน้นลุ้นให้ติดนะครับ อ่ะไม่ติด แล้วเราก็มุ่งจู่โจมนะครับ ถ้ามีการ์ดเนี่ยมันก็จะได้มุ่งจู่โจมด้วยนะ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ลดเกรดบอสไปครับ ไม่ให้บอสต้องเล่นนะ แม็กนาต่อยบอสเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ อันนี้โยยุบอสมา พยายามอย่าให้บอสไปตีตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวตัวอื่นแตกนะ จูเลียสก็ฆ่าลูกน้องไปเลย แล้วก็ลด ความคล่องตัวไปนะครับ อันนี้ก็โฟกัสบอสเหมือนเดิมนะครับ ต่อยบอสไป ใช้ skill ประสานไปนะครับ อ่า ได้ยั่วยุมาสองตัวเลยนะครับ เราก็ ulti ไปเลยนะ เอ้ยไม่ได้ อย่าเพิ่ง ulti นะครับ เราล้างไอ้นี่ก่อน เราล้างเกรดบอสก่อน แล้วก็ ulti ของโลตัสแปะ debuff หมดสภาพไปนะครับ เพื่อทำ damage ได้รุนแรงขึ้น อ่ะ ต่อยบอสไปครับ แปะไฟเผาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ ulti ลูกน้องไป พยายาม สาด skill ให้ลูกน้องตายให้ไวที่สุดนะครับ อันนี้เราก็แปะไป ปล่อยไฟเผาไปครับ อ่า การโจมตีธรรมดาของบอสอ่ะมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ skill อ่ะพอใช้ได้อยู่ ยูมาครับ อย่าให้มันไปตีตัวอื่น เนี่ยที่ผมบอกอะครับ มันจะมี skill คล้ายๆอ่าชั้น เก้าสิบห้า นะครับ ก็คือครบแปด turn จะเด้งเลือดทีหนึ่งนะ ลดความคล่องตัวไป แม็กหน้าโฟกัสต่อยบอส จูเลียสนะครับ ลด turn บอสไปนะครับ เดี๋ยวลูกน้องน่าจะตายละ ประสานไปครับ อ่าลูกน้องแตกไปแล้วนะครับ เหลือแค่บอสตัวเดียวนะครับ เราก็พยายามลดเกรดบอสไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าให้บอสได้เล่นนะ อันนี้ก็เพิ่มความเอ่อเพิ่มเวลา debuff ไปนะครับ เออ ตัดเกรดบอส เรียบร้อยครับแค่นี้เองครับสำหรับ
では私に勝てない。
ด่านที่ร้อยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นกับบอสชั้นที่ร้อยนะครับ หรือว่าโถงภาพลวงตาชั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับ ผมก็หวังเหลือเกินว่าคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Black Clover Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ บ๊ายบายครับผม